อ่า เดี๋ยวไลฟ์ให้ดู
เวอร์มาก ต้องไปรับเชิญใครอ่ะ
อะไรนะ
ต้องไปรับเชิญใครอ่ะ
ไม่รับเชิญไหนอ่ะ
เนี่ยเป็นคนแบบนี้จริงๆนะเว้ย
น้อง น้องน้องน้องเอาห่างโทรศัพท์หน่อยเดี๋ยวจมูกแทงโทรศัพท์
เนี่ย สารอ่ะ
นี่นี่ยืนอยู่นี่แท้ๆนะเอา
แล้วเป็นคนแบบนี้จริงๆนะเป็นคนอย่างนี้จริง
เออ เอาเร็วแต่งเนี่ยจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วเนี่ย
หน้าเหมือนหลังอ่ะ เหนื่อยว่ะเหนื่อยจะพูด
อ่าฮะ
เนี่ยเขาอย่างนี้แหละ
นี่พี่เขียนคิ้วให้หลานสวยบ้านเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงโอนมาเลย เขียนคิ้วให้หลาน
ใคร
เดี๋ยวโชว์โชว์คิ้ว เอาเดี๋ยวเขามาแต่งต่อนะ นี่คิ้วเนี่ย
สงสารหลานวันที่ต้องมาอยู่ท่ามกลางคนอะไรแบบนี้
โอเค
สงสารอ่ะ
ไปบุย เดี๋ยวเดินไปหา
พี่ตัวแต่งไปแล้วอ่ะแล้วหนูจะทันได้ไงอ่ะ
หนูแต่งช้า
เดี๋ยวเจอวันนี้เถอะ
เฮ้ยแต่แต่ไงหนูก็แต่งไว้พี่อยู่แล้วล่ะเพราะว่าหนูแต่งหน้าดาราไง
ขอแฟนหนูไปแล้วหนูจะแต่งทันได้ไงล่ะ
หนูแต่งไว้อยู่แล้วหนูแต่งหน้าดารา
ใช่เพราะหนูเป็นดารา เวลาเราแต่งหน้าแต่งสวยนะ
อ่าเดี๋ยวนี้จมูกหนูพุ่งไงพี่ชอบ
ใช่ไหม
เอาแต่ละชุด สวัสดีทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกัน เดี๋ยวถ้าผมใส่กล่องผมจะเดินหา
น่าเบื่อมากรู้ตัวปะ
เออพี่ชีวิตพี่ไม่เคยมีแค่หาหนูหรอกวันนี้พี่แบบว่า
เนี่ย
กดมาหาหนูหนูก็บ่นพี่
คือเป็นไรอ่ะ คือเหงา
เดี๋ยวจะเอาดั้งไปโชว์แค่นี้แหละแป๊บเดียวห้านาที แล้วเดินไป
อะไรนะ
ห้านาทีเดี๋ยวดั้งไปโชว์
พี่ตัวเขาเหงานะคะทุกคนพี่ตัวเขาเหงาเขาก็เลยแบบว่า หาอะไรทำอะไรแบบ
ถึงงานไวไง
สวัสดีนะคะที่เข้ามา แกล้งหนูมาทำไม เขาเปิดยูทูบ
อ่าฮะใครแกล้งไม่ได้แกล้งเลย ใครแกล้งหนู
โชกุนใครแกล้งบอกมาสิลูก
เออหนูโชว์คิ้วให้ปอยดูด้วยเนี่ย สวยยัง
เรียบร้อย ก็โกอีกอ่ะ
เออโอเคบ๊ายบาย เดี๋ยวเดินไปหา
น่าเบื่อมาก คน